สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนพระรามที่สี่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็จะพามาดูคอนโดหนึ่งนะครับที่สูงมากๆเลย มองเห็นได้ชัดเจน นั่นก็คือ Park Origin จุฬาสามย่าน โครงการตั้งอยู่ใกล้แยกสะพานเหลือง ก็เป็นคอนโดติดถนนพระรามที่สี่ ใกล้ทางด่วนศรีรัชใกล้กับสถานีรถไฟหัวลำโพง รถไฟฟ้า MRT ห่างกันประมาณสักหกร้อยเมตรได้ ก็เป็นห้องแบบฝ้าเพดานสูง สี่จุดสอง เมตร ทั้งโครงการเลย แล้วก็ยกส่วนกลางนะครับเกือบทั้งหมดไปไว้ชั้นบน สามารถชมวิวเมืองได้โดยรอบ สำหรับข้อมูลโครงการ Park Origin จุฬาสามย่าน เจ้าของก็คือบริษัท Origin Property จำกัด โครงการตั้งอยู่ถนนพระรามที่สี่ เขตบางรัก พื้นที่ดินประมาณ สอง ไร่ เป็นคอนโดสูง สี่สิบหก ชั้น หนึ่ง อาคาร สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิต และร้านค้าอีก สอง ยูนิต ยูนิตต่อชั้นสูงสุด ยี่สิบสอง ยูนิต ภายในก็ยังมีที่จอดรถ แบบห้องนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบสามจุดสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น หกจุดสามเก้า ล้านบาท และยังมีแบบ หนึ่ง ห้องนอน plus สามสิบสี่จุดเจ็ด ถึง หกสิบจุดสอง ตารางเมตร แล้วก็ห้อง Penthouse หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบฝ้าเพดานสูงทั้งโครงการเลย ก็คือ สี่จุดสองห้า เมตร ก็ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คาดว่าจะเสร็จนะครับ ประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนนี้โครงการนะครับก็ก่อสร้างไปถึงยอดสุดแล้ว แล้วก็มีการติดป้ายชื่อโครงการ ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการพาร์ค ออริจิ้น จุฬาสามย่าน คอนโดเพดานสูง ติดถนนพระราม 4 ใกล้สถานีรถไฟหัวลำโพง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ